ศีลเลนะสุขติงยันติ ศีลนำความสุขความเจริญมาให้ ศีลเลนะโภคสัมปทา ศีลเป็นบ่อเกิดแห่งโภคทรัพย์ ศีลเลนะนิพพุติงยันติ ศีลเป็นบันไดแก้วเข้าสู่พระนิพพาน สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ วันอาทิตย์สิ้นปี วันอาทิตย์วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ถือว่าเป็นวันสิ้นปีเก่า พรุ่งนี้เป็นวันที่หนึ่ง เป็นวันต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะครับผม ในห่วงช่วงเวลาส่งท้ายปีเก่าของปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ เพื่อความเป็นสิริมงคลอุดมมงคล ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในวันนี้ก็จะขอนำเรียนนำพาพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ได้มาชมมาทัศนศึกษาวัตถุมงคลทิพย์ เป็นของดีของวิเศษของพระเจ้าพระอริยสงฆ์ แห่งวัดบ้านแขหรือวัดโฆสิตาราม อำเภอสรรคบุรีเมืองชัยนาทนั่นเองนะครับผม วัตถุมงคลทิพย์ที่ทุกๆท่านกำลังได้ทัศนาหรือว่าชมอยู่ในขณะนี้ ก็คิดว่าหลายๆท่านก็จะถึงบางอ้อได้ดี เพราะว่าพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์องค์ท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่อกวยชุตินทโร พระอริยสงฆ์แห่งวัดบ้านแขหรือวัดโฆสิตารามเมืองชัยนาทนั้น เรียกว่า บุญญาบารมีอิทธิบารมีของพระองค์นั้น โด่งดังขจรไกลไปทุกทั่วสารทิศตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับผม ท่านเจ้าประคุณหลวงพ่อกวยชุตินทโร พระอริยสงฆ์แห่งวัดบ้านแขเมืองชัยนาทนี้ องค์ท่านนั้น เรียกว่า พื้นเพดั้งเดิมนั้นท่านเป็นชาวหมู่บ้านบ้านแขอำเภอสรรคบุรีเมืองชัยนาทมาโดยกำเนิดนั่นเองนะครับผม ท่านเกิดในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด นะครับผม และองค์ท่านนั้นในห่วงช่วงเวลาที่ ทรงธาตุทรงขันธ์ ปกครองวัดบ้านแขหรือว่าวัดโฆสิตารามอยู่นั้น กลิ่นศีลกลิ่นธรรมข้อวัดปฏิบัติขององค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อกวยนั้น เรียกว่าขจรไกลไปทุกทั่วสารทิศละครับผมเป็นร่มโพร่มไทรใหญ่ให้กับพี่น้อง ชาว เมืองชัยนาทและพี่น้องชาวไทยชาวพุทธเรียกว่าขจรไกลไปทุกสู่ทุกทั่วสารทิศนั่นเองนะครับผมท่านเป็นพระที่ สมถะเรียบง่าย องค์ท่านนั้นเรียกว่าเป็นผู้ที่มีอุปนิสัยที่เมตตา ต่อลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานยังไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังเมตตาขององค์ท่านเจ้าคุณหลวงพ่อกวยนั้นไม่มีประมาณนี่แหละครับผม และด้วยบุคลิกของท่านนั้นท่านเป็นผู้ที่เรียกว่า เป็นคนที่พูดจริงทำจริงคำไหนคำนั้นนี่แหละครับผม ทำให้ลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยมได้พากันเข้ามากราบไหว้สักการะบูชาร่วมบุญกับองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อ อย่างไม่ขาดสายนั่นเองนะครับผม ทำให้วัดหลวงวัดบ้านแขของท่านนั้นก็เจริญรุ่งเรืองลุดหน้าในยุคขององค์หลวงพ่อนั่นเองแต่ว่าองค์หลวงพ่อนั้น ท่านจะไม่ค่อยนิยมเรื่องการก่อการสร้างเท่าไหร่เป็นเรื่องของคณะกรรมการ นั่นเองนะครับผม ในสมัยที่องค์หลวงพ่อยังทรงธาตุทรงขันธ์อยู่นั้น วัตถุมงคลทิพย์ขององค์หลวงพ่อนั้น แทบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือว่าพระผงก็ดี เครื่องรางของขลังต่างๆนั้นล้วนแต่มีประสบการณ์มีอภินิหารมากมาย เป็นที่เสาะแสวงหาปรารถนาของผู้รู้ทั้งทางใกล้และทางไกลทุกทั่วสารทิศละครับผมเรียกว่าเป็นของดีของวิเศษที่มีอภินิหารประสบการณ์อย่างชัดเจนนั่นเอง องค์หลวงพ่อกวยท่านได้ละสังขารในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ก็คือวันที่ สิบสอง เมษายนนั่นเอง สิริอายุได้ เจ็ดสิบสี่ ปี ห้าสิบสี่ พรรษาแล้วครับผม เรียกว่าสร้างความโศกเศร้าเสียใจให้แก่บรรดาศรัทธาญาติโยมลูกหลานลูกศิษย์ลูกหา อย่างทั้งทางใกล้และทางไกล เนื่องจากร่มโพร่มไทรใหญ่ได้ล้มลงเสียแล้ว องค์ท่านหลวงพ่อกวย ท่าน ได้เคยปลอบใจลูกศิษย์ลูกหาก่อนจะละสังขารว่า ท่านดวง จิตดวงบารมีขององค์หลวงพ่อนั้นจะปกปักรักษาอยู่ที่วัดบ้านแคนี้นะครับผม โดยเฉพาะรูปปั้นหรือว่ารูปเหมือนองค์หลวงพ่อกวยเท่า คนจริงของเรานี้ประดิษฐานอยู่ที่วัดบ้านแคแห่งนี้ รูปปั้นรูปเหมือนองค์หลวงพ่อนี้ ท่านได้เมตตาสร้างเอาไว้แล้วก็พุทธาภิเษกปลุกเสกเอาไว้ก่อนที่ท่านจะละสังขารนั่นเองเพราะฉะนั้นจึงมีความเชื่อความศรัทธาว่า องค์หลวงพ่อนั้น ดวงพระวิญญาณท่านศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักยังสถิตคอยดูแลอำนวยช่วยเหลือลูกหลานของท่านและปกปักรักษาวัดบ้านแขหรือว่าวัดโฆสิตารามตลอดมานั่นเองนะครับผม ดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่าวัตถุมงคลทิพย์ขององค์หลวงพ่อนั้น ไม่ว่าจะเป็น พระผงพระพิมพ์สมเด็จหรือว่าเหรียญวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังต่างๆองค์หลวงพ่อกวยนั้นท่านได้เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกให้เรียกว่า เต็มเปี่ยมเต็มที่เพราะฉะนั้นวัตถุมงคลทิพย์ของหลวงพ่อนั้นล้วนแต่มีประสบการณ์ล้วนแต่เรียกว่ามีอภินิหาร ขจรไกลไปทุกทั่วสารทิศจึงจะเป็นที่ปรารถนาของลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมทั้งทางใกล้และทางไกลอย่างไม่มีประมาณนั่นเอง เพราะฉะนั้นวัตถุมงคลทิพย์ขององค์หลวงพ่อกวยชุตินทโร ซึ่งปัจจุบันนี้ราคาเช่าหาบูชานั้น เรียกว่าเริ่มเป็น พระของเศรษฐีไปแล้วเพราะว่าราคาเช่าบูชานั้นเริ่มขยับแพงขึ้นแพงขึ้นนะครับผม โดยเฉพาะอย่างเช่น เหรียญรูปเหมือนองค์หลวงพ่อกวยชุตินทโรซึ่งเรียกกันว่าเหรียญหลังหนุมานเชิญธง หรือเหรียญหน้าโล่ ดังที่แอดมินนำมาประกอบรายการในห้วงช่วงเวลานี้ก็เช่นกันนะครับผม เหรียญหน้าโล่หลังหนุมานเชิญธง ที่ท่านองค์หลวงพ่อกวยปลุกเสกนั้นปัจจุบันนี้ เรียกว่า สวยๆนั้นจับกันแทบไปลงเพราะเป็นพระเศรษฐีไปเรียบร้อยแล้วด้วย ประสบการณ์ล้วนๆนะครับผมครอบจักรวาล แล้วแต่จะน้อมอธิษฐานจิตละครับผม ทำให้การเวลาผ่านมา ทางวัดบ้านแค ก็ได้ได้นำ มีการสร้างวัตถุมงคลเหรียญ หน้าโลก หลังหนุมานเชิญธง เป็นรุ่นย้อนยุคขึ้นมาอีกหลายรุ่นพอสมควร ปลุกเสกที่วัดบ้านแค เหรียญย้อนยุคแต่ละรุ่นนั้นล้วนจะมีประสบการณ์มีอภินิหารเช่นเดียวกับที่องค์หลวงพ่อกวยท่านยังทรงธาตุทรงขันอยู่ ทำให้เป็นที่ปรารถนาต้องการของลูกหลานศรัทธาญาติโยมและผู้รู้ทุกทั่วสารทิศยังไม่มีประมาณเช่นเดิม เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ถ้าทางวัดบ้านแข มีงานบุญสำคัญสำคัญ ลูกหลานศรัทธาญาติโยมได้พากันหลั่งไหลกันเข้ามาวัดบ้านแขหรือว่าวัดโฆสิตาราม อำเภอสรรคบุรีเมืองชัยนาทแห่งนี้มืดฟ้ามัวดินตราบเท่าทุกวันนี้ด้วยนั่นเองนะครับผม สำหรับวัตถุมงคลทิพย์เหรียญหน้าโลซึ่งแอดมินนำมาประกอบรายการเพื่อเป็นสิริมงคลแก่สายตาสายใจของทุกๆท่านในห้วงวัน ส่งท้ายปีเก่าวันนี้นั่นก็คือเหรียญหน้าโล ย้อนยุค หลังหนุมานเชิญธงนั่นเองนะครับผม เหรียญ หนุมานเชิญธงหรือว่าย้อนยุค ซึ่งแอดมินนำมาประกอบรายการในห้วงช่วงเวลานี้ เป็นเหรียญมีชื่อรุ่นว่ารุ่นรวมใจศิษย์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วครับผม เป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้า ทราบว่าเนื้ออัลปาก้านี้สร้างอยู่เรียกว่าเกินหมื่นเหรียญขึ้นไปนะครับผม เป็นเหรียญที่สวยสดงดงาม เป็นเหรียญที่ ใช้ต้นแบบเหรียญหน้าโลก หรือว่า เหรียญหลังหนุมานเชิญธงขององค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อ ในสมัยที่ท่านยังทรงธาตุทรงขันอยู่เป็นต้นแบบ นำมาย้อนยุคใหม่ สวยสดงดงามยิ่งนัก เหรียญรุ่นนี้ รุ่นรวมใจศิษย์ปี หกสี่ ได้บรรจุอยู่ในกล่องพลาสติกใสสีขาวสวยสดงดงาม ลบเหลี่ยมลบมุมทั้งสี่ด้านนี่แหละครับผม ฝากล่องนั้น มุมซ้าย บนมุมซ้ายล่าง มุมขวา มือเหล่าด้านบนและด้านล่างนั้นเป็นลวดลายไทยลงทองแล้วครับผม ตัวหนังสือไทยก็เป็นสีทอง สีทอง เป็นสีแห่งความรุ่งโรจน์รุ่งเรือง สีทองเป็นสีแห่งโภคทรัพย์ เป็นสีแห่งความร่ำรวย เป็นสีของเศรษฐีนั่นเองนะครับผม เป็นสิริมงคล จะได้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยสีทองนี่แหละครับผม ดังสำนวนไทยโบราณได้กล่าวเอาไว้ว่า มีเงินนับเป็นน้อง มีทอง นับเป็นพี่ ถ้าขาดเงินขาดทองก็เหมือนจุดๆๆละครับผม รุ่น รวมใจศิษย์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลวงพ่อกวยชุตินทโร วัดโฆสิตาราม จอชัยนาท ชัยนาทเรียบง่ายนะครับผม ข้างในเราจะเห็นเหรียญเนื้ออัลปาก้า บรรจุประดิษฐานอยู่ภายใน มองคล้ายๆกับเนื้อเงินนี่แหละครับผม ขาววาววับ สว่างตาสว่างใจ เปรียบเสมือนว่ามีทองแล้วก็มีเงินนะครับผม เรียกว่าสองกษัตริย์นั่นเอง เหรียญรุ่นรวมใจศิษย์ปี หกสี่ ถ้าเรามองภาพรวมนะครับผม บางท่านก็เรียกว่าเป็นเหรียญ พิมพ์เสมาหน้าโล่ โล่ก็คือโล่ของทหารฝรั่งนั่นเองนะครับผม สามารถจะปกป้องรักษาป้องกันภัยได้ด้วย อันนั้น ถ้าเรานึกถึงโล่นักรบของฝรั่งนั่นเองนะครับผม เป็นเหรียญที่ยกขอบสูง สวยสดงดงาม หูเหรียญนี่เจาะแล้วครับผม แล้วก็มีห่วงให้แขวนด้วยนั่นเอง ตรงกลางประดิษฐานรูปเหมือนองค์ท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่อกวยชุตินทโร นั่งสมาธิราบเต็มองค์แล้วครับผม ซ้ายและขวานั้นท่านเรียกว่า ยันนะกันปืน นะป้องกันศาสตราวุธนั่นเองนะครับผม ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ ด้านขวามือหลวงพ่อแล้วก็ซ้ายมือหลวงพ่อเนี่ยแหละครับผม ด้านล่างจะเป็นนามหลวงพ่อหลวงพ่อกวย ชุตินทโร วัดโฆสิตารามเรียบง่ายชัดเจนเปรียบเสมือนว่าองค์หลวงพ่อนั้น ลอยเด่นเป็นสิริมงคลอยู่กลางเหรียญนี่แหละครับผม สำหรับไซส์หรือว่าขนาดเมื่อเรานำมาเปรียบเทียบกับเหรียญสิบบาทที่เราใช้ปัจจุบันนี้จะเห็นว่าภาพรวมนั้นจะใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นเราจะนึกภาพรวมเหรียญ องค์หลวงพ่อกวยหน้าโล่หลังหนุมานเชิญธง รุ่นรวมใจศิษย์ปีหกสี่นี้ก็จะมองภาพรวมออกนั่นเองนะครับผม ว่าเหรียญขนาดนี้กำลังงามไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปนำไปเลี่ยมสวยๆนะครับผมท่านที่มีอยู่ จะเป็นเลี่ยมลงยาราชาวดีก็จะสวยสดงดงาม แขวนออกนอกเสื้อเดียวๆก็ได้นะครับผมชายและโชว์ วันเกิด birthday วันปีใหม่ขึ้นบ้านใหม่งานบวช ทั้งหลาย อาราธนาน้อมสู่กายสู่ใจ จะได้เป็นสิริมงคล แก่ ท่านนั้นๆนั่นแหละครับผมชีวิตดวงชะตาจะเปิดสว่าง จะมีโชคชัยชนะด้วยอานุภาพปุญญบารมีแห่งองค์ท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่อกวยชุตินทโรพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์แห่งวัดบ้านแขเมืองชัยนาทนี่แหละครับผมเราศิษย์มีครูหมูมีมัน เราก็ต้องอาศัยวัตถุมงคลทิพย์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ที่เราเคารพศรัทธากราบไหว้สักการบูชานี่แหละครับผมเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่เราดำเนินชีวิตในปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างมีพลังจิตพลังใจ นะครับผมก็เรียกว่าศิษย์มีครูนั่นเองนะครับผม ทราบว่าเหรียญปีหกสี่ รุ่นนี้นะครับผม ได้รับการปลุกเสกพุทธาภิเษกเป็นมหามงคลยิ่ง ที่ วัดโฆสิตารามหรือว่า วัดบ้านแขนี่แหละครับผมโดยมีหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ ที่ รับอาราธนานิมนต์เข้ามาแผ่บารมีแผ่พระกระแสจิตอีกหลายรูปนี่แหละครับผม ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอกหลวงพ่อเอื้อนวัดวังแดงใต้แห่งเมืองอยุธยาเช่นเดียวกับหลวงพ่อแม้นนี่แหละครับผม นอกจากนั้นยังมีหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์มาร่วมแผ่พลังจิตลงมาในวัตถุมงคลทิพย์นี้ด้วยนั่นเอง โดยเฉพาะดวงพระวิญญาณอันบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ ขององค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อกวยชุตินทโรนี่แหละครับผม ท่านก็ เป็นที่ ทราบว่า องค์ท่านนั้นได้ ปลุกเสกเหรียญขององค์ท่านด้วยดวงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อด้วยนั่นเองนะครับผม ภาพทุกภาพก็ต้องกราบขออนุญาตท่านผู้เป็นเจ้าของภาพทุกภาพด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นวัตถุมงคลทิพย์ขององค์หลวงพ่อนั้น ถึงแม้จะเป็นรุ่นย้อนยุคแต่มีความเชื่อความศรัทธาว่า อานุภาพองค์หลวงพ่อนั้น จะคอยปกป้องคุ้มครองให้กับลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานของท่าน ทุกๆคนไม่มีเสื่อมคลายนั่นเองนะครับผม เราลงกล้องชม เหรียญองค์จริงไปพร้อมๆกันล่ะครับผม เพราะฉะนั้นเหรียญหน้าโลหลังหนุมานเชิญธงขององค์หลวงพ่อนั้นถือว่าเป็นอมตะ อมตะซุปเปอร์ฮิต ตั้งแต่อดีตตราบเท่าทุกวันนี้นั่นเองนะครับผม เราจะเห็นใบหน้าแววตาองค์หลวงพ่อนั้นเหมือนมีชีวิตจิตใจแล้วครับผม คมชัดลึก ทุกประการ ดูแล้วมีความเข้มขลังยิ่งนัก แต่แฝงไปด้วยเมตตามหานิยม เมตตาธรรมค้ำจุนโลกจากองค์หลวงพ่อล่ะครับผม ผิวเหรียญเรียบตึง ตามแบบฉบับของเหรียญปั๊มนะครับผม จีวรท่านคม ชัดลึกนะครับผม ลวดลายสายเส้นมีความคม นิ้วเป็นนิ้ว มือเป็นมือล่ะครับผม ยันนะกันปืน อ่อนช้อยสวยสดงดงามทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยแหละครับผม เหมือนเส้นขนมจีนนั่นเอง ตัวหนังสือด้านล่างเป็นนามหลวงพ่อกวยชุตินทโร วัดโฆสิตาราม ตัวหนังสือไม่ล้ม ตัวหนังสือเป็นแท่งเป็นสันเป็นเหลี่ยมนี่แหละครับผม เห็นแล้วสวยสดงดงาม ท่านใดที่มีเหรียญหน้าโล่หลังหนุมานเชิญธง จะเป็นรุ่นย้อนยุค ก็ดี นำไปเลี่ยมสวยๆมีอานุภาพสูงเช่นเดียวกับสมัยองค์หลวงพ่อยังทรงธาตุทรงขันอยู่นั่นเองนะครับผม จึงเป็นที่เสาะแสวงหาของผู้รู้ลูกหลานของท่านลูกศิษย์ลูกหาอย่าง กว้างใหญ่ไพศาลนั่นเองเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้ มีอานุภาพมีประสบการณ์ก้องฟ้าเมืองไทยนะครับผม ทั้งบูและทั้งบุญหมายถึงว่าคงกระพันชาตรีเป็นเลิศ โชคลาภโภคทรัพย์เป็นเลิศ อาราธนา บังเกิดความเจริญรุ่งเรือง ในอาชีพหน้าที่การงานของท่านนั้นๆเป็นเลิศด้วยเช่นกัน จึงหาได้ยากยิ่งนั่นเอง ด้านหลังหนุมาน ลูกพระพายตายไม่เป็น มีอิทธิฤทธิ์อิทธิเดช ทหารเอกของพระรามนี่แหละครับผม นอกจากนั้นยังมีเมตตามหานิยมสูงยิ่งนักนะครับผม แต่งองค์ทรงเครื่องสวยสดงดงามนั่นเอง ภาษาบ้านๆก็หมายความว่าเก่งทั้งบูแล้วก็ทั้งบุญ หนุมานเชิญธงหมายถึงความสำเร็จในหน้าที่การงานต่างๆ ความสำเร็จแห่งโชคชัยชนะทั้งปวงนั่นเอง อ่อนช้อยเหมือนล่องลอยอยู่บน ท้องฟ้านี่แหละครับผม ปีใหม่ วันพรุ่งนี้ เราจะได้เป็นสิริมงคล เริ่มงานใหม่เริ่มต้นชีวิต ปีใหม่ ด้วยความหวัง ด้วยความ สำเร็จ แห่งโชคชัยชนะนี่แหละครับผม ศิษย์มีครูหมูมีมัน ท่านถึงได้กล่าวผู้รู้กล่าวเอาไว้ว่าชีวิตของคนเรานั้น ดำเนินไปอย่าปล่อยให้เหมือนปุ๋ยนุ่นที่ล่องลอยไปตามอากาศ แล้วแต่วิบากกรรมจะซัดชีวิตของท่านนั้นผู้นั้น จะเหนื่อยแน่นอนเรียกว่าต้องหายใจทางผิวหนังกันละครับผม ท่านจึงแนะนำให้เราเป็นผู้ ศิษย์มีครูหมูมีมัน เป็นลูกมีพ่อมีแม่ ต้องอาศัยอำนาจเดชะบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือกราบไหว้สักการะบูชาอาราธนาน้อมเป็นสิริมงคล เป็นขวัญและกำลังใจให้กับเราดำเนินชีวิตปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างอบอุ่นราบรื่นประสบความสำเร็จ ชีวิตนั้นเหนื่อยน้อยลงนะครับผมจะได้กินอิ่มนอนอุ่นนั่นเอง ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้มีเมตตาธรรม ได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ เป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่าจะมีเมตตาธรรม และคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมีอิทธิบารมีบุญบารมีแห่งองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อกวยชุตินทโรพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์แห่งวัดบ้านแขหรือวัดโฆสิตารามเมืองชัยนาทหากแม้นว่าองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อได้ทราบโดยญาณวิถีอันใดขอได้โปรดเมตตาแผ่พระกระแสจิตแผ่พระรัศมีแผ่อิทธิปุญญาบารมีเข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองเข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใด ขอจงได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา เนืองนองอย่าได้ขาดสาย คำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมี อิทธิบารมี บุญญาบารมีแห่งองค์ท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่อกวยชุตินทโร ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระกระแสจิตแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่าน ได้เลื่อนฐานะ ชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทิน สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจังไร จงมาลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคล มีโชคมีลาภ มีเมตตามหานิยมตลอดสาย โดยทั่วหน้ากันเทิน ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ